เราเหมือนไม่ต้องพึ่งพาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกแล้วใครที่ไม่พึ่งพาอัลลอฮ์ ใครที่ไม่ดุอาต่ออัลลอฮ์ใครที่หันออกจากการขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ นั่นคือบ่าวของอัลลอฮ์ที่มีความตะกับบรที่สุด ดุอามากๆอิสติฆฟารมากๆแล้วอัลลอฮ์จะตอบรับพวกเราไปน้องอินชาอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์จะตอบรับดุอานะใครมีปัญหาอะไรพี่น้องลองร้องไห้กับอัลลอฮ์ดู ปัญหาที่เรามีโพสต์ลงเฟซไม่หายหรอกครับพี่น้อง นะวัยรุ่นปัจจุบันมีปัญหาอะไรระบายลงเฟซหมดเลยเหมือนกับ เจ้าของ เฟซบุ๊ก หรือเพื่อนในเฟซ เหมือนมันจะช่วยอะไรเราได้ ช่วยไม่ได้ในเฟซมีสองอย่างเวลาเราโพสต์ไปถ้าถ้าเป็นเรื่องการระบายความเครียดนะพี่น้องปรับทุกระบายหนึ่งคนสมน้ำหน้า สองคนสงสาร สามคนให้กำลังใจสี่คนเฉยๆแต่ไม่มีใครช่วยอะไรท่านได้พี่น้องไม่มีปัญหาแม้แต่ปัญหาเดียว ที่จะ เฟซบุ๊ก และคำคอมเมนต์จะช่วยท่านได้ มีปัญหาอะไรบอกอัลลอฮ์สิพี่น้อง นะสมัยก่อนไม่มีโซเชียลมีปัญหาเรายกมือขอดุอาเลยตอนนี้เวลาเครียดนิดเดียวจับเฟซสไลด์พิมพ์เลยพี่น้องเครียดจังวันนี้ นะพี่น้องโพสต์ไปแล้วได้ไลค์มาสามไลค์ปลื้มใจ นะเจอคอมเมนต์มาอีกปลื้มใจบอกไม่ต้องเลย หาอัลลอฮ์ไม่ต้องมีสื่ออะไรนะขอกับอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ทุกปัญหาอัลลอฮ์ช่วย ทุกปัญหาอัลลอฮ์จัดการได้ขออย่างเดียวพี่น้องหันหน้าเข้าหาอัลลอฮ์ตะวัจจุฮ์ตั้งใจ และผมให้เทคนิคสุดท้ายนี้นะครับว่า วะซีละห์อย่างหนึ่ง ที่จะใช้ในการเป็นสื่อขอดุอาอย่างดีงามได้คืออามันซอและห์ของเรา บอกอัลลอฮ์เลยพี่น้องยาอัลลอฮ์ วันนั้นฉันช่วยคนจนเอาไว้ยาอัลลอฮ์ หากฉันช่วยอัลลอฮ์วันนั้นทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์แล้วขอได้โปรดให้ฉันอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นด้วยยาอัลลอฮ์สื่อตรงนี้อามันซอและห์ช่วยได้พี่น้องที่รักในการเป็นสื่อขอดุอาต่ออัลลอฮ์นั่นคืออามันซอและห์อินชาอัลลอฮ์นะครับดุอามุสตะญาบมีที่พวกเราทุกคนขออย่างเดียวทำตามที่อัลลอฮ์ใช้เดินตามทางของอัลลอฮ์พี่น้องสำเร็จแน่นอนนะครับอินชาอัลลอฮ์นะ เอาละพี่น้องนี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเราให้โอกาสพี่น้องถ้าจะมุซากะเราะห์มีคำถามอะไรเชิญได้นะครับ จะจดใส่กระดาษหรือจะถามกับปากนะมะ นะ ยกมือได้นะครับผมได้ยิน อินชาอัลลอฮ์ มีไหมครับเราให้โอกาสนะ บิสมิลลาห์มีไหมครับมีไหม หรือจะเขียนใส่กระดาษก็ได้นะครับแต่ พี่น้องมุสลิมะไม่สะดวกนะครับ ลองดูนะครับ นะ มีไหมครับเชิญนะ มีไหมมา มีไม่มีนี่สองอย่างในอิหม่ามยานนะหนึ่งเข้าใจหมดสองไม่รู้เรื่องเลย นะบางคนบอกมันพูดอะไรของมันว่ากลับไปชั่วโมงหนึ่งมากไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะ ถ้าไม่มีผมจะสรุปในช่วงท้ายนะว่าว่า ตอนนี้นะครับว่าสังคมมุสลิมเราสิ่งที่ต้องการที่สุดนะครับนั่นคือการดุอาอย่างจริงใจ และดุอาให้พี่น้องลับหลังนะอันนั้นผลบุญยิ่งใหญ่มาก ผมดุอาให้ท่านท่านดุอาให้ผมลับหลังอันไหนที่เราดุอาให้พี่น้องด้วยความอิคลาสสิ่งที่เราขอ เราก็จะได้เช่นกัน นะเราก็จะได้เช่นกันวันนี้ถ้าเราเป็นคนสอนและพี่น้องดุอาทั้งหมดเวลาเราขออัสสลามุอะลัยนะวะอะลาอิบาดิลลาฮิศอลิฮีนบ่าวของอัลลอฮ์ซอเลห์ทั้งหมดอยู่ในดุอาเราหมดเลยฉะนั้นขอดุอาให้มากๆอย่าสิ้นหวังกับชีวิตนะครับพี่น้องร้องไห้ได้ร้องให้อัลลอฮ์ได้ยิน ร้องไห้ได้ ร้องบอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกปัญหาจะจบได้ด้วยการแค่ยกมือบอกอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์นะครับแค่ยกมือบอกอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้แน่นอนนะครับพี่น้อง นะให้แน่นอนและสำคัญที่สุดวันนี้ก็อยากบอกกับพี่น้องพี่น้องต้องช่วยเหลือกันมากๆรักใคร่กันให้มากๆสามัคคีกันมากๆปรองดองกันให้มากๆอุมมะฮ์อิสลามเราสิ่งที่น่ากลัว กว่าการกราบไหว้เจวิตอ่ะรองจากการกราบไหว้เจวิตเลยนั่นคือการแตกแยกของอุมมะฮ์อิสลาม เราไม่มีเวลาในการแตกแยกนะครับพี่น้องวันนี้เราต้องรักกันร่วมด้วยช่วยกันพาคนเข้ามัสยิดให้ได้แล้วให้คนมีอามานให้ได้ในมุเกมเราแค่นี้เองพี่น้องอิสลามไม่ได้ยากให้คนมีอามานให้คนมีอีมานทุกอย่างจะ perfect เองวันนี้ที่ทะเลาะเบาะแว้งที่โต้เถียงแตกแยกไม่ใช่อะไรหรอกพี่น้อง อีมานอ่อนแอความแตกแยกก็เกิดตามมา เมื่ออีมานเข้มแข็งความอภัยก็เกิดตามมา คนเราผิดถูกธรรมดาพี่น้องผิดใจกันเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งที่ยิ่งกว่านั้นคือการให้อภัยกันระหว่างพี่น้องมุสลิมอินชาอัลลอฮ์นะดุอานะมะดุอานะครับพี่น้องและจำไว้สุดท้ายว่าไม่มีดุอาอะไรที่ท่านขออย่างจริงใจกับอัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์จะให้พี่น้องอย่างนั้นเลยบอกกับอัลลอฮ์และอินชาอัลลอฮ์นะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้มีโอกาสได้พบกันใหม่พี่น้องในสนามงานดาวะและสวรรค์ชั้นฟิรดาอุสกันทุกคนนะอามีนนะให้เจอกันในสวรรค์ฟิรดาอุสนะมานะทุกคนเลยนะแล้วก็ตลอดจนพี่น้องที่อยู่ในมัจลิสแห่งนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะผมเวลาผ่านมาทางนี้นะเคยผ่านมาครั้งเดียวแบบนี้ขับรถมาครั้งเดียวผ่านจำได้ซอยนี้เราเข้าไปบายานะที่มาประจวบครั้งแรกและผมมาครั้งที่สองนะอินชาอัลลอฮ์ถ้ามาอีกรอบเนี่ยขับรถไปเที่ยวกรุงเทพต้องเลี้ยวเข้ามานะแต่ก่อนยังไม่กล้าเลี้ยวเท่าไหร่นะกลัวหลง นะมาครั้งแรกนั้นงงนะปล่อยอินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาสเราเลี้ยวเข้ามาเลยอิสลามีนถึงขนาดนี่ที่นี่ในซอยเข้ามาอย่างนี้ยังมีความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตรงนี้ได้อินชาอัลลอฮ์อิสลามก็จะไปทั่วโลกเช่นกันนะครับขอให้พี่น้องช่วยกันและนำอิสลามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่ความยิ่งใหญ่ทั่วโลกรักกันมากๆอภัยกันเยอะๆและดุอาให้กันตลอดสำคัญที่สุดดุอานะพี่น้องยามุกัลลิบัลกุลูบซับบิตกัลบีอะลาดีนิกเป็นดุอาที่นบีขอบ่อยมากๆนะโอ้ผู้ที่พลิกผันหัวใจทั้งหลายนั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดให้หัวใจข้านิ่งอยู่ในศาสนาของพระองค์ตลอดไปกลัวที่สุดคือการตาย ในสภาพปฏิเสธอัลลอฮ์ นะนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกละหมาดมาทั้งชีวิตพี่น้องทำดีมาตลอดโดนสอบนิดเดียวหลุดออกจากอิสลามเลยอันนี้สิ่งที่เรากลัวมากๆฉะนั้นขอดุอานะทั้งผมและท่านให้ใจนิ่งกับศาสนาตลอดอย่าให้หวั่นไหวนะครับและสำเร็จแน่นอนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะขอให้บารักัตเจริญนะครับกับมัสยิด นูรุสสลามใช่ไหมนะนูรุสสลามนะครับและ ตลอดจนพี่น้องในมุเกมทุกท่านตลอดจนพี่น้องที่มาร่วมด้วยนะครับญะซากุมุลลอฮ์โอคอยรอนนะครับสิ่งใดผิดพลาดมีอะไรไม่ถูกต้องไปผมขอมาอัพพี่น้องทุกท่านอินชาอัลลอฮ์อิลัลลิกอฟิลญันนะห์อินชาอัลลอฮ์นะและขอให้เราได้เจอกันใหม่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่สุดท้ายญะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะครับถ้าไม่มีคำถาม ผมจะได้ landing ลงเลยนะ มีไหมบ้างคำถามไม่ใช่จบไปแล้วอ๋อเหรออาจารย์จะถามแล้วลืม นะนับหนึ่งถึงสามปะไม่มีผมลงแล้วนะ <laughs> พี่น้องในนี้ไม่ทันตอบแล้วนะ หนึ่ง <laughs> ของเรานี่ไม่เห็นไฟแดงไม่เหยียบคันเร่งนะ นำเลยละ สอง บางจะเดินมาเสิร์ฟน้ำเลยคำถามนะ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อะลัยกุมสลามเชิญครับเชิญครับ
ผมขออนุญาตถามเลยนะครับอาจารย์
เชิญครับอินชาอัลลอฮ์
วันนี้อาจารย์พูดเรื่องดูอาก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก ว่าผมอยากถามว่าดูอาเนี่ยที่ว่าพวกเราขอกันว่าระหว่างคนเป็นกับคนเป็น ถ้าเราขอให้กับคนตายนี่จะได้ไหมและอย่างที่พวกเราบาง บางบางกลุ่มนะ
ครับ
ที่ทำดูอาแล้วก็มีคำทักว่าทำทำซิกรุลลอฮ์อะ
อ่า
ทำซิกกุโบสเงี้ยอย่างนั้นจะถึงไหมใหญ่
อ่าครับยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนคือดุอาระหว่างเป็นๆนี่แน่นอนดุอาให้คนตายได้ไหมตอบว่าได้ ได้นะเพราะดุอาเราเนี่ยถึงแม้คนที่เสียชีวิตไปแล้วเราขอได้ตลอดเลยได้นะครับโดยเฉพาะลูกที่สอนแล้ว ขอได้เลยคือการขอดุอาให้คนตาย บางทีพี่น้องเห็นเอาบางทีเขามีจัดเลี้ยงจัดอะไรกัน ถึงจะไม่จัดเลี้ยง อยู่ๆเราละหมาดเสร็จนึกถึงปะเรายกขอดุอาให้อัลลอฮ์ยกโทษปะได้เลยหรือแม้แต่พี่น้องในกูโบสนบีไปนะนบีนี่เซียรอกูโบสนะไปเยี่ยมกูโบส และนบีไปกลางคืนนบีไปกลางคืนนะเราลองไปไหม สักเที่ยงคืนไปเซียรอกูโบส มีไหมกูโบสแถวนี้มีไหมมาใกล้ๆเนี่ย มีใช่ไหมครับลองมาดูมาผู้ชายนะผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ไม่ส่งเสริมให้ไปนะผู้ชายเราไปเลยเนี่ยเที่ยงคืนไปคนเดียวนบีไปดูอานะไปถึงนบีขอดุอาให้อัลลอฮ์ยกโทษให้กับอาลีกูโบสชาวกูโบสด้วยดูอาให้ได้เลยและให้ได้กับคนอปนี่คนเป็นขอให้คนตายได้เลยได้นะครับแต่คนตายนะก็ขอให้เราไม่ได้แล้ว นะเรานะต้องขอให้เขาได้นะครับลูกซอและขอได้เลยเพียงแต่ว่าไม่ได้มีพิธีกรรมกำหนดตายตัวไอ้ต้องแบบนั้นแบบนั้นถ้าเราคิดถึงปะ เราเราทำบุญถ้าภาษาบ้านๆเราทำบุญเลี้ยงข้าวเรียกคนมากินและเนียดอดิยะผลบุญให้ปะเราที่ตายแล้วแบบนี้ก็ได้นะมันเหมือนการทำซอดะกอจาริยะเวลาเราทำจาริยะเราเนียดให้กับ พี่เราหรือน้องเราที่เสียชีวิตไปแล้วอันนี้ได้ ลูกสามารถทำให้พ่อแม่ก็ได้หรือเพื่อนทำให้เพื่อนก็ได้นะถ้าพูดภาษาบ้านๆเขาบอกฮะดียะผลบุญไอ้นี่ทำได้นะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้กำหนดรูปแบบตายตัวแค่นั้นเองนะขุดบ่อน้ำและผลบุญดีมาก การทำบ่อน้ำนะและเนียดสมมติเราทำอันนี้บ่อน้ำวะกับเนียดฮะดียะให้มุลอาแม่เราที่เสียชีวิตไปแล้วลูกซอและสมควรทำอย่างยิ่ง สมควรทำอย่างยิ่งเลยนะดูอาได้เลยนะครับบางได้เลยดูอาให้นะสำคัญอย่าลืมดูอาและผมแนะนำนะ ถ้าพี่น้องว่าง ไปกูโบเที่ยงคืน จริงๆมะใครเป็นโรคขี้อิจฉานี่หายหมดเลย นะใครเป็นโรคที่แบบ นินทาคนเก่งปากนี่หยุดไม่อยู่เลยจ้าหนูนี่ถ้าหนูไม่หลับหนูต้องพูดตลอด อะไรผู้หญิงมันไปกูโบก็ไม่สนับสนุนเท่าไหร่ผู้ชายไปเลยมั้ย และแปลกนะกูโบนี่รักษาได้ทุกโรค โรคหัวใจนะรักษาได้หมดเลยอิจฉาตะกบฏเย่อหยิ่งจองหอง คิดไม่ดีกับคนไปกูโบไปยืนแป๊บเดียวพี่น้อง กลับมาเป็นคนดีเลยอินชาอัลลอฮ์ นะ พี่น้องอยู่แบบเนี้ย ได้กำไรกว่าคนอยู่ในเมืองนะเราอยู่ใกล้กูโบ นะ แต่ปัญหาคือเราไม่ค่อยเท่าไหร่พอเอ่ยกูโบเที่ยงคืนกลัวผี ดูหนังผีเยอะคนไทยไปนะพี่น้องนบีไปนะไปเลยนะเยี่ยมกูโบสคือฮิกมะห์ในการที่จะทำให้เรานึกถึงความตาย และเวลานึกถึงความตายสังเกตไหมฮะ เราจะไม่ค่อยโลภเรื่องดุนยาเท่าไหร่แล้ว เราไม่ค่อยโลภแล้ว นะบางทีกลับมานี่แทบอยากจะอยากยกธุรกิจให้ลูกเลย นะรู้สึกไม่อยากแต่อีมานมันขึ้นแป๊บเดียว พอออกมาจากกุโบร์แป๊บเดียวสิบนาทีอยู่กับเมียที่บ้านลดหวบเลยอีมาน นะคราวนี้ขึ้นมาอีกแบบเลยพี่น้องเลยว่า ท่านนบีไปเยี่ยมนะและนบีก็ส่งเสริมให้อุมมะท่านเยี่ยมกุโบร์เพื่อรำลึกถึงความตายนะครับดูอาได้เลยนะอินชาอัลลอฮ์นะครับ อัลลอฮุอัลลัมนะญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะ มีอีกไหมครับ เห็นไหมบางเจอไฟแดงบางเหยียบกันนั่ง
ผมขอสองคำถามครับ
เชิญนะเชิญนะอินชาอัลลอฮ์
ถามคำถามนี่การดูอาเนี่ยสมควรยกมือไหม แล้วก็ถามว่า
อ่า
เราที่เวลามีการฝังมายัดเนี่ย มีการดูอาตัสบีตัสบีที่หลุมศพเนี่ย
ครับครับ
มีหลักฐานไหมครับ
ครับครับดูอาตัสบีฮ์มีหลักฐานนะตัสบีฮ์ได้นะแล้วก็ดูอายกมือไหมดูอามีทั้งแบบยกและแบบไม่ยกนะยกได้อย่างเช่นหลังละหมาดเรายกเนี่ยไม่ปัญหาเลยนะพี่น้องละหมาดสุนนะละหมาดอะไรละหมาดแล้วเสร็จยกมือขอดูอาได้ยกมือดูอาได้ ดูอามีทั้งแบบยกและไม่ยกเวลาจะเข้าห้องน้ำดูอาไหมฮะ ดูอายกมือไหมครับ ไม่ยกอัลลอฮ์ไม่เนเอาซุบกาดูเวลาลูกๆเรากลับจากค่ายฤดูร้อนมาดูอาป๋อเลยอัลลอฮ์มาเด็กๆมันเสียงใสเอาซุบกาไม่นั่นโคบติวัลคาบาอิส เข้าเลยมันไม่ยกเนี่ย นะดูอามีทั้งแบบยกและไม่ยกเวลานอนกับเมียยกมือไหมฮะ บิสมิลลาฮิอัลลอฮุมะจันมินัชชัยฏอนไอ้บัง พี่น้องดูอานะ ดูอาไม่ต้องยกก็ได้นะแต่เวลาบางดูอายกมือมีนบีขอฝนนบียกมือและยกสูงด้วยละหมาดสุนนะเสร็จนบียกยกเวลาอยู่คนเดียวเราละหมาดมุตลักละหมาดเสร็จอยากดูอาต่ออัลเลาะห์ยกมือขอได้เลยไม่เป็นไรนะครับมีแบบยกและแบบไม่ยกนะได้เลยนะไม่ต้องซีเรียสนะครับเวลาเห็นพี่น้องยกมือก็ไม่แปลกนะเขายกมือมีแบบยกส่วนดูอาอาดะปกติออกจากบ้านเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ไม่ยกบางบางครั้งท่านนบียกนิ้วเดียวแบบนี้ก็มีเหมือนกัน นะเวลาอยู่บนบิมบัตบางทีนบีดูอานะอัลลอฮ์มาเป็นมุสลิมีนเวลาเราดูอา ยกมือเวลาดูอามีแบบนี้และบางครั้งนบียกในการเป็น แสดงเขาเรียกอัตเตาฮีดเอกภาพอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ดูอามีเหมือนกันนะหลากหลายนะครับพี่น้องฉะนั้นเวลาเราฟังแล้วไปเจอบางที่เกิดขอเตบยกนิ้วเดียวแล้วอัลลอฮุมมะอะอิซัลอิสลามวัลมุสลิมีนแล้วบอกฮ่า คณะไหนลาวไม่ใช่คณะไหนพี่น้องนบีก็ทำแบบนี้บางที่บางที่เขาดูพี่น้องไม่ต้องแปลกใจนะการดูอามีทั้งแบบยกและแบบไม่ยกนะครับได้เลยนะไม่ปัญหาไอ้ที่มีปัญหาคือไม่ดูอาเลยอันนี้เรามีปัญหาแน่นอน นะไอ้มีปัญหาแน่นอนคือไม่ดูอาดูอานะครับอัลลอฮุอัลลัมนะเข้าใจนะครับนะ ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะ อ่ามีคำถามมาเลยที่มีรสชาติในการลงเนี่ยไม่งั้นเหมือนกินข้าวหมกไม่ใส่น้ำจิ้ม อ่านี่ได้น้ำจิ้มสามช้อนโอเคนะครบเครื่องอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณนะเจ้าภาพเราก็ได้กินข้าวหมกแพะด้วยที่นี่ยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะแต่ไม่ทันหัวในอิหม่ามยัด ไม่ทันหัวหัวนี่น่าจะเสร็จคนครัวแล้วนะผมว่านะก็ยะซากุมุลลอฮ์นะครับอินชาอัลลอฮ์มีโอกาสอัลลอฮ์ประสงค์เราได้พบกันอีกนะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมรับฟังกันค่ำคืนนี้นะดุอาให้เราและท่านกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยทุกคนอามีนยะซากุมุลลอฮ์นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ ยะซากุมุลลอฮ์ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณครับพี่น้องทุกท่านพอดี ไลฟ์แรกสัญญาณหลุดนะเพราะว่าสัญญาณเน็ตอ่อนนะ ก็เลยต้องไลฟ์กันใหม่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ มานะอินชาอัลลอฮ์จะซักมุลลอฮ์ค็อยรอนนะวันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะนิคมนะนิคม น้ำโจะ